เรากดลงไปอย่างนี้นะคะ นี่แหละตรงที่ดึงมดลูกของผู้หญิงขึ้นมาได้ที่เรามดลูกเขาหย่อนนะคะ ตรงนี้ แต่ตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้เป็นแก้ปวดเอวค่ะแล้วก็พวกที่เป็นไมเกรนค่ะเส้นมันจะไล่ขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะตรงที่เส้นสมองของเรา ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เราจะกดตรงนี้ พวกที่เป็นไส้เลือนหรือว่าเขาเรียกอะไรนะนั่นแหละ ตรงนี้ ก็จะดีขึ้นถึงไม่หายก็ดีขึ้นค่ะตรงนี้ได้เลยค่ะ ไล่เรื่อยๆค่ะตรงนี้เราเส้นหลังค่ะมันมีสองเส้นคู่กันลงจากหัวเราลงมาเลยค่ะ เราก็ไล่ขึ้นไปค่ะไล่ตามเส้นขึ้นไปเรื่อยๆคู่กันค่ะ ไล่ขึ้นไป